ความคิดนี่แหละนะ ที่ทรงพลังมาก สร้างภพน้อยใหญ่ก็เกิดจากความคิดปรุงแต่งนี่แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าบุคคลใดอยากพ้นออกจากความคิดอิสระจากความคิดต้องเจริญอานาปานสติเนาะ ไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะสักชื่อก็ได้ ทรงดำรงตนอยู่กำหนดลมรู้ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ลมยาวก็รู้ลมสั้นก็รู้ ลมมีนิดหนึ่งก็รู้ลมหายไปก็รู้เด่นอยู่นั่นแหละเรียกว่าผู้มีสติ นี่เห็นไหม ผู้มีผู้รู้เฉยอยู่เนี่ยรู้เฉยๆเนาะนี่คือวิธี ที่พระพุทธเจ้าใช้องคุณตัวนี้ใช้อานาปานสติตัวนี้แหละตรัสรู้นะพระองค์จึงบอกว่าดูก่อนอานนท์